สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆอ่านหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่เจ็ด เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ บทที่เจ็ด เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่น รู้จักคำนำเรื่อง ถู ถอ อู ถู วิ่ง วอ อี งอ วิง ไม้เอก วิ่ง พ่น พอ โอ นอ พล ไม้เอก พ่น หัวเราะ หอ อัว หัว รอ อ เราะ หัวเราะ คูเข่า คอ อู คู ไม้โท คู ขอ เอา เขา ไม้เอก เข่า คูเข่า อาบน้ำ อ อา บอ อาบ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ อาบน้ำ สับปะรด สอ อะ บอ สับ ปอ อะ ปะ รอ โอ ดอ รด สับปะรด ผ้า ผออาผาไม้โทผ้า ใน นอไอใน ใส่ สอไอใสไม้เอกใส่ แช่ ชอแอแชไม้เอกแช่ ต่าง ตออางอตางไม้เอกต่าง อิ่ม ออิมออิมไม้เอกอิ่ม แข่ง ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง แล้ว ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว กอง กอองอกอง ออก อออกออก ทั้ง ทออะงอทังไม้โททั้ง ลั่น ลออะนอลันไม้เอก ลั่น ลง ลอโองอลง ต้น ตอโอนอตนไม้โทต้น หลัง หอ ลออะงอหลัง ห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ชะโงก ชออะชะ งอโอกอโงก ชะโงก ความสุข คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข ความสะอาด คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด ฝึกอ่านเรื่องกันเถอะ เสียง โป๊ก เป๊ก กรุ๋ง กริ๋ง ดัง ที่ หลังบ้าน ภูผา ชะโงก ดู ที่ หน้าต่าง ใบโบก ใบบัว กำลัง ทำ อะไร อ๋อ ใบโบก ใบบัว กำลัง กิน สับปะรด กองโต ช้างน้อย อิ่ม แล้ว ภูผา พา เพื่อน ช้าง ไป อาบน้ำ ทั้ง เด็ก ทั้ง ช้าง วิ่ง แข่ง กัน ไป ที่ ลำธาร ใบโบก ใบบัว คูเข่า ลง แช่ ตัว ใน ลำธาร ใบโบก ใบบัว ใช้ งวง พ่น น้ำ ใส่ ตัว ภูผา ใช้ ผ้า ถู หลัง ถู ขา ถู หู ทำความสะอาด ให้ ใบโบก ใบบัว ภูผา อาบน้ำ ให้ เพื่อน ช้าง ลูกช้าง พ่น น้ำ ใส่ ภูผา ใบโบก ใบบัว อาบน้ำ ให้ เพื่อน เด็ก เสียง เด็ก หัวเราะ ห้า ห้า เสียง ช้าง ร้อง เอิ๊ก เอิ๊ก แอ๊ก แอ๊ก ดัง ลั่น ลำธาร ทั้ง เด็ก ทั้ง ช้าง เพื่อน รัก เพื่อน เล่น ต่าง มี ความสุข อ่านเขียนพยัญชนะ คอควาย อ่านว่า คอ งองู อ่านว่า งอ ชอช้าง อ่านว่า ชอ ซอโซ่ อ่านว่า ซอ ยอหญิง อ่านว่า ยอ ทอธง อ่านว่า ทอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า นอ พอพาน อ่านว่า พอ ฟอฟัน อ่านว่า ฟอ พอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้ตรี อ่านว่า ไม้ตรี ไม้จัตวา อ่านว่า ไม้จัตวา อ่านแจกลูก กอ อะกะ จอ อะจะ ดอ อะดะ บอ อะบะ ขอ อะขะ ฉอ อะฉะ ถอ อะถะ ผอ อะผะ คอ อะคะ ชอ อะชะ ทอ อะทะ นอ อะนะ กอ อิกิ จอ อิจิ ดอ อิดิ ตอ อิติ หอ อิหิ สอ อิสิ ผอ อิผิ ถอ อิถิ ลอ อิลิ มอ อิมิ นอ อินิ ทอ อิทิ กอ อึกึ จอ อึจึ ดอ อึดึ ตอ อึตึ ขอ อึขึ ฉอ อึฉึ ผอ อึผึ สอ อึสึ คอ อึคึ ชอ อึชึ ทอ อึทึ นอ อึนึ กอ อุกุ จอ อุจุ ดอ อุดุ บอ อุบุ หอ อุหุ สอ อุสุ ผอ อุผุ ถอ อุถุ คอ อุคุ ชอ อุชุ มอ อุมุ ลอ อุลุ ฝึกอ่านเขียนคำ ปุปะ นะจ๊ะ มะไฟ ใยบัว ตัวเมีย เขี่ยดู ผู้ดี สีดา อาตี พี่เก๋ เจ๊จู ทู่ทื่อ รื้อหา ฝาชี ดีใจ ใส่ฝ่ามือ ถือดีๆ มีไร่นา ยาแก้ไข้ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อ ไป ป่า พี่ มี เสื้อผ้า แม่ ถือ โถยา ใบบัว ดู ภูผา ภูผา มาหา ใบโบก อ่านคล่องร้องเล่น ช้างอาบน้ำ ชวนช้าง ไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็ก อาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้าง พ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้ เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลาง หัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน ภาษาพาทีบทนี้จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ